สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ก็พบเจอกับช่างปั๊กหนองคายนะครับ แล้วก็ แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด นะครับมากับทีมงาน นะครับวันนี้จะมาบอกเรื่องการปั่นหน้าให้หน่อยนะครับหน้างานหน่อย ผมก็ปั่นมาแล้ว นะครับมีแต่หน่อยๆเลยมื้อนี้ นะครับก็ ปั่นหน้างานหน่อยนะครับเริ่มจากกลางก่อนเลยนะครับคือเขายังเขาไถ นะครับเขาก็กินกลางไปแล้วก็แล่นกลับนะครับ สร้างนะจัดให้เบิ่งนะครับ ฝนเพิ่งตกเช้านะครับอยากเหนียวแน่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น โรตารี่ของไอ้ ไว้ที่อานะครับน่าจะเป็นของยันมานะครับหมู่ผมไปซื้อมาห้าหมื่นสองนะครับผม ตัวนี้ ยาวกว่าของ ของตาช่างอยู่ประมาณ สิบหรือยี่สิบเส้นเนี่ยแหละครับ นี่ครับ เวลาเขาปั่นมามันจะเหลือเหลืออยู่มุมนะครับเหลืออยู่มุมเขาก็ถอยถอยก็เอามันจะเบิดแบบนี้นะครับ มาแล้วครับ ฮ้อนครับฮ้อนที่สุดเลยมื้อนี้กับเมื่อวานก่อนนะครับ ฮ้อนที่สุดในโลกเลยนะครับ นะครับทีมช่างปากปั่นนี่จะบ่ให้มี จะบ่ให้มีห้อยตีนรถนะครับ บอกเลยว่าบ่มีนะครับห้อยตีนรถ นี่ครับ มันจะเหลือ เหลือเป็นนั่นจังซี่ครับเขาถอยถ้าคันแท้บ่สูงถอยเอาฝาโปกเลยครับ แต่อันนี้โรตารี่มันยกได้บ่สูง แจ้งครับผมผมก็บ่เห็นหง นะครับมันจะได้ถอยอยู่ประมาณสองเทื่อถ้าว่าเขาเอาล้อ เฉียด ถ้าเขาเอาล้อเฉียดคันแท้หลายก็ มันสิ กินล้อเขานะครับ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปครับผม เมื่อกี้ก็กลับบ้านไปแถวอุดรแถวกุมภาวะนะครับย่าเสียนะครับ ผู้ใดที่ติดตามทางเฟซก็คงสิเห็นอยู่นะครับ ผมก็บ่ได้บวชดอกครับให้อ้ายกับพวกผู้ลุงบวชแทนนะครับมื้อนี้ก็มาลงงานมื้อแรกนะครับ หลังจากที่กลับมา นี่ครับ มันก็จะกินมุมเบิดนะครับมุมนี่เบิดเลยนะครับ โอ้ยมันคือแดดเถอะบุ หน้าผมก็จะปั่นด้วยกันเป็นหน้างานหน่อย แล้วก็มีโพ่น ผมลืมเอา ขากล้องมานะครับ อันของสร้างนาปั่นนี่ยังยังใหญ่อยู่เลยครับ นี่อันผมปั่น <laughs> อันผมปั่นแล้วไปเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับงานหน่อยๆแค่ตีบเดียวแล้วก็เป็นขี้หินแห่พร้อมนะครับแขวโรตารี่นี่ ถูเซลซะนะครับ อันไหนก็เฮ็ดงานก่อนนะครับมีคนขอเขามาก็เลยมา ปั่นให้เบิ่งแล้วก็บอกแนวทางนี่ครับเขาก็วนหาหม่องออก ฮ้อนเทิงเมื่อยครับ อาคลิปนี้ก็คงสิฝากกันไว้เพียงแค่นี้ครับผมตรงนี้ก็ฝากติดตามนะเด้อครับเด้อผมก็บ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดคลิปพอปานใดนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ